สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการถามตอบประกันสังคมประเด็นที่ควรรู้จากท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมกันได้เลยก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดซับสไครต์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ กับฟสกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานครับนางสาวรัตด,ดาแซ่ลีครับจะอธิบายให้ฟังเรื่องของการจ่ายเงินตามมาตรกาเกรเยียวยากแก่กลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการในเพื่อที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับซึ่งเดิมเนี่ยมี13จังหวัดขยายเพิ่มไปอีกเป็น20จังหวัดนะครับก็ในส่วนของมาตรา43เนี่ยเห็นว่าเริ่มจ่ายไปแล้วส่วนมาตรา40ที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะต้อง ไปสมัครกันนะฮะถ้าพลาดจากวันนี้ไปหมดสิทธิ์เลยนะครับสอบถามท่านโฆษกเลยครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับสวัสดีค่ะคุณนันท์ทงคุณสันติธรค่ะค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของมาตรา40ที่จะไปสมัครกันได้นะครับค่ะสมัครก็ต้องชําระเงินด้วยเป็นวันสุดท้ายแล้วคือเราเตือนเราเตือนผู้ประกันตนที่จะสมัครเตือนประชานตนที่จะสมัครหลายท่านแล้วว่าอย่ามาวันศุกร์นะคะเดี๋ยวมินเบย์ไม่ยอมมาวันสุดท้ายนะคะเดี๋ยวค่ะเบย์เดี๋ยว สมัครไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไม่อยากให้มาสมัครวันนี้เพราะว่าจะเป็นประเด็นถ้าไม่ได้ปุ๊บเป็นประเด็นอีกนะคะครับครับก็วันนี้หมดเขตตอนกี่โมงครับเนี่ยฮะเขาสมัครได้สมัครได้น่าจะถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะ่ะครับครับเพื่อตอนนี้เราออกอากาศซึ่งน่าจะครอบคลุม กรุงเทพปริมณฑลและก็จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับท่านโฆษโกครับช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยฮะวิธีการสมัครเป็นอย่างไรแล้วก็ใครมีสิทธิ์สมัครมาตรา40ได้บ้างครับคือจริงๆแล้วรัฐบาลประกาศจุดสิบจังหวัดแรกนะคะคับสิจังหวัดแรกที่เป็นจังหวัดสีแดงที่รัฐบาลประกาศให้หยุดตั้งแต่กรกฎานะคะครับ,ค,รบคือสิอจังหวัดในกรุงเทพมหาคนครเราบอกว่าให้สมัคร มาตาสิิภายในวันที่สามสิเ็ดกรกฎาคมรับแต่ก็สมัครแล้วก ouais. ็ยังไม่มั่นใจก็เลยไม่จ่ายเงินครับทางนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านสุชาติจุกกลิ <Oil> ์ไ <ama> ด้บอกว่าอย่างนั้นขยายให้จ่ายเงินได้ถึงวันที่1ิสิงหาคมที่ภายในวันที่สามสิเอ็ดกรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ที่สมัครใหม่ก็คือภายในสามสิ็ดกรกฎาคมแล้วก็จ่ายเงินภายในสิสิงหานี่ก็คือกลุ่มที่มีสิทธิ์ในสิบจังหวัดค่ะ แล้วก็มีประกาศเพิ่มอีกแล้วที่สองก็คืออีกสามจังหวัดสีแดงนะคะแล้วก็มาประกาศเพิ่มอีกสิบหกจังหวัดสีแดงต่อมาประกาศสามครั้งนะคะสัตประกาศเนี่ยทีนี้สิบสามจังหวัดกับสิบหกจังหวัดสีแดงเนี่ยทางนโยบายก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ให้สมัครแล้วก็ชำระเงินภายในวันที่ยี่สิบสิงหาค่ะที่จะได้มีสิทธิ์รับเงินเดียวยาค่ะครับก็แปลว่าทั้งสมัครทั้งจ่ายเงินจะต้องทําให้เสร็จสิ้นภายในเที่ยงคืนวันนี้ใช่ไหมคะ มิฉะนั้นหมดสิทธิ์รับเงินเดียวยา5,000บาทใช่ค่ะครับคือที่ผ่านมานี่มีการถกเถียงกันค่อนข้างกว้างขวางนะครับกลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มรถรับจ้างทั่วไปพนักง,งานเสิร์ฟนะครับพนักง,งานร้านอาหารนักร้อนักดนตรีนะฮะผู้ทํางานภาคกลางคืนฟรีแลนซ์อันนี้มาสมัครได้แต่ก็มีบางส่วนที่บอกว่าก็เรามีบัตรประชาชนอยู่ในต่างจังหวัดมาทางานในกรุงเทพมหานครอันนี้ขอย้าอีกทีนะฮะได้ใช่ไหมครับ เดี่ยนะคะคุณมาทําอาชีพอิสระที่นี่อาจจะมีทินที่อยู่ที่นี่ก็ได้สมัครที่นี่ก็ได้ถ้าที่ที่อยู่เกิดจากคุณมาทําคุณเป็นแรงงานอิสระคุณสามารถไปทําได้ทั่วประเทศใช่ไหมนะค,คุณจะมานจังหวัดสีแดงแล้วคุณสมัครมาตามสิทธิ์ที่ในจังหวัดสีแดงจ่ายเงินในจังหวัดสีแดงคุณก็ได้อยู่แล้วค่ะนะฮะเพราะฉะนั้นไปดําเนินการสมัครจ่ายเงินให้เรียบร้อยนะครับภายในวันนี้นะครับและเห็นว่าในส่วนของประกันสังคมเองเนี่ยอยากจะให้นอกเหนือจากสมัครแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้จ่ายเงินสมทบไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อเราจะได้สิทธิประโยชน์ในการประกันตนแหละครับใช่ค่ะก็คือมาตราสิทธิเราเปิดให้แรงงานอาชีพอิสระเข้ามาเพื่อสู่เข้าระบบประกันสังคมเพื่อได้รับสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมค่ะซึ่งประโยชน์ของมาตราสิทธิเนี่ยจะท็อปอัพจากบัตรทองมาตราสิทธิ์ยังต้องใช้บัตรทองอยู่ค่ารักษาเราจะไม่คุ้มครองค่ารักษาเพราะเราเก็บเงินสมทบถูกมากเจ็100บาทหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทเท่า แล้วก็ตอนนี้ก็ลด60ปรเ็นตั้งแต่เรื่องสินค้าถึงมก,กรา65ค่ะบ,บาทก็เหลือ42บาท100บาทก็เหลือ60บาท300บาทก็เหลือ180บาทก็มีโทรเข้ามาการขาว่าไปชำระทั้งเรื่องที่3 300บาททำไมทั้ทงเซเว่นเก็บแค่180าแล้วก็บกรรลุลดราคาให้ตอนนี้นะคะลดภูมิค่ะครับถ้าเกิดสถานการณ์ปกติก็กระโดดขึ้นไป300เหมือนเดิมคม่ะ่เราลดให้ถึงมก,กรา65หหพอคมพาเราก็เก็บ สา0ร้อยเจ็ดสิบบาทาสามร้อยเหมือนเดิมค่ะค่ะ,คะแต่<ส>ว่าส่วนที่จะได้เนี่ยนะส่วนที่คนที่มาสมัครเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้เพิ่มเติมก็คือมีทั้งเรื่องของสิทธิประโยชน์ทดแทนในเรื่องการเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตหรอคะใช่ค่ะจะทั้งเรื่องที่หนึ่งทั้งเรื่องที่หนึ่งจะดูแลเรื่องการที่ค่าขาดไม่ได้ในการเจ็บป่วย<ม>เวลาไปรักษาตัวเนี่ยคือรักษาปัตทอง ในโรงพยาบาลมีือไปรับรองแพทย์ก็มาเบิกได้จากประกันสังคมแฉพาะที่หนึ่งร้ยบาทจะมีเงินเก็บให้เป็นเงินบาเหน็จชลาภาพใน5้าสิบาทนะคะรัฐบาลสนับสนุนให้แต่สามร้อยบาทจะมีเงินสมทบเก็บให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีกรณีสงขบุรุษด้วยแล้วก็กรณีเสียชีวิตจะได้ห้า0มบาทอสองแม่จะได้ 2- 5 0 0 0ห้านะคะ,ะเ,เราจ่ายเงินเมื่อไหร่นะฮะสำหรับมาตราสี่สิบนี้ครับ S <S> <S เงินเมื่อไหร่ไหายความว่าเงินไกนถ้า<น>ถ้าสมัครเสร็จเรียบร้อยภายในคืนนี้ชําระเงินเรียบร้อยเป็นผู้ประกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย<อ>จะได้เยียวยา5,000บาทเมื่อไหร่ครับทุกอย่างของประกันสังคมต้องมีเงื่อนไขในการเกิดสิดต้องจ่ายเงินสามเดือนต้องจ่ายเงินหกเดือนต้องจ่ายเงินหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีจะมีเงื่อนไขการเกิดสิดเสมอเพราะฉะนั้นเราจึงเตือนผู้ประกันตนว่าหากจะได้รับสิทธิ์จากประกันสังคมในกรณีที่เราให้สิทธิประโยชน์ไว้ขอรับ ความปรารนาจาน่ายเงินให้สมัครเสมอซึ่งบางคนจ่ายครั้งแรกสมัครครั้งแรกแล้วก็ไม่จา่ายเงินอีกเลยอ,อย่างเงี้ยค่ะ,ะก็จะมีประเด็นเวลาจะใช้สิ์กรณีเสียชีวิตหรือกรณีทุกคนรับพอดูเงนินสมทบ,บแล้วก็ไม่ตามเงื่อนไขก็จะไม่ได้จิตค่ะอ๋ะอะะแล้วเราห้าพันบาทเหรอคะห้าพันบาทก็อยู่ในเงื่อนไขที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่าสิบจังหวัดสามจังหวัดสิบหกจังหวัดค่ะครับค,ครับก็าทั้งหมดยี่สิบเก้าจังหวัดค่ะค่ะเราจะจ่ายเงินห้าพันบาทให้เมื่อไหร่คะถ้าสมัครครบถ้วนแล้วครับอ่า ตอนนี้เราจ่ายให้มาตรา3สามสิบามไปทั้งหมดแล้วนะคะเหลือแต่ที่ตกหล่นที่อที่ตกหล่นที่ที่โอนไม่เข้าก็คือไม่ถูกพรมเพย์บัญชีมีปัญหาบัญชีปิดนะเราก็โอนให้แล้วตั้งแต่วันที่สี่ก็มีตกมามม่งของวันที่สี่ก็มีตกค้างมาแล้วเราก็จ่ายจะจ่ายชวนจ่ายทุกครั้งวันตหัสนะคะที่ตกค้างแล้วเราก็มีทางทางเราก็จะอ ตรวจสอบข้อมูลว่าเขาเป็นผู้ประกันตนอยู่ที่ไหนก็จะโทรไปหาในจ้างบอกว่าให้รู้จ้างไปตรวจสอบบัญชีด้วยทําไมโอนเงินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคะ่แะแต่ทีนี้มาตราสามสิบเก้าที่เราโอนนะคะก็จะมีประเด็นที่เรา,าเราโอนเมื่อวานมาตราสามสิบเก้าน,น,นไม่มีในจ้างคือบางครั้งโทรศัพท์เขาเราก็ติดต่อไม่ได้นอกจากการประชาสัมพันธ์เท่านั้นเมือ่อวานเราแล้วก็มีที่ไม่ถูกป้็อมเพย์ตั้งประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์่เป็นพะที่โอนไม่ได้นะคะ แต่นีไม่ปลูกร้อมเพค99อะค่ะครับเอ้แล้วเขาจะรู้ตัวไหมฮะแล้วก็จะแนะนําหรือว่าจะประชาสัมพันธ์เขายังไงครับเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะถ้ามีเบอร์โทรศัพท์เราก็จะแมสเซจไปที่เบอร์โทรศัพท์ถ้าไม่มีเราก็ไม่ติดต่อตามที่อยู่ที่เขาให้ไว้ที่ประกันสังคมค่ะครับครับถ้ายังติดต่อไม่ได้อีกเนี่ยเขาจะหมดสิทธิ์ไปเลยไหมฮะมีเวลามีเวลากําหนดไว้ไหมครับโครงการ,ร,ร,การนี้จะจ่ายถึงวันที่31ถัดวาค่ะโอ้โห เพราะฉะนันน้นยังมีเวลาอยู่นะฮะถ้าเพื่อนๆได้กันหมดแล้วเรายังไม่ได้อีกเนี่ยแสดงว่าเรามีปัญหาละติดต่อได้ที่ไหนครับติดก็คือตอนนี้ก็คือตรวจสอบสิดของตัวเองแล้วก็คือปลุกป้องเพลอย,อยังบ,บัญชีปิดนี่บัญชีมีปัญหาไหมบัญชีนี่น็อง่ายบังควไปปลูกปวามเพลขอของแท็มฟูิผู้ประกันตนผู้ชายไปปลูกค้องเพลแกับบัตรบัญชีของภรรยาอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วก็ปรื่องหนึ่งก็คือชื่อนามสกุลสะกดไม่ถูกต้องเพราะมาตาสี่สิบเนี่ย อาสมัครพานอสรคืออาสาสมัครแรงงานอาจจะมีผลในเขียนสลับพยัญชนะอะไรนะคะค่ะข้าตรงกับทะเบียนทะเบียนราชพละอนอาพรมเพดกับปัตรประชาชนใช่ไหมคะคะถ้าไม่ตรงกันกขโอนไม่ได้เพราะฉนั้นถ้าท่านเปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลต้องแจ้งให้ทางประกันสังคมเปลี่ยนให้ว่าชื่อไม่ถูกต้องเราก็จะเปลี่ยนให้น่ค่ะขอให้แจ้งมาหรือว่าโทรมาที่สายด่วน555หรือโทรไม่ได้ก็ข้ามไปที่จังหวัด าการเปลี่ยนชื่อจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนนามสกุลอย่างนี้ค่ะไปให้เปลี่ยนแปลงในฐานทะเบียนแล้วก็จะโอนให้ท่านทุกวันพฤหัสต่อไปค่ะคือที่เราคุยอยู่เนี่ยมาตรา40ที่จะสมัครหมดเวลาประมาณเที่ยงคืนนี้เนี่ยนะฮะหลังจากเนี้ยคำ่ <c oughs> คำๆมาก็คงจะเป็นร้านสะดวกซื้ออย่างเดียวเล <c oughs> ย <c oughs> คือร้านสะดวกซื้อตอนนี้ก็ปิดสองทุ่มเออใช่ การบอกว่าอย่ามาเลยวันที่ยี่สี่ให้มายี่สิบสามใหทำไปแล้วเสร็จภายในยี่สิบสามเสร็จ่ายจะเป็นประเด็นเลยยี่สี่เดี๋ยวจะบอกว่าได้แล้วไม่มีที่จ่ายอย่างเงี้ยค่ะครับซึ่งประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดประกันสังคมตอนนี้ออกข่าวเยอะมากรต่างก็มาเยอะมากแล้วเราก็ฝากผู้ช่องไปว่ากรุณาจะกำหนดยี่สี่ก็จะมายี่สิบสี่เลยค่ะให้มาทิ่สุดถึงยี่สิบสามก็พอไหมคะจะได้เผื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้แก้ไขค่ะ คือคือหมดรายการของเราเนี่ยทุกตรงคร <ใน S 1> ับทานผู้ชมครับเหลือชั่วงโมงเดียวนะฮะคุณต้องไปให้ทันนะฮะได้ค่ะใช่ค่ะครับครับ,รบ,รบไม่งั้นเนี่ยโหขรุขลักทุกทุเรียนคุณเสียสิทธ์เลยใช่ค่ะก็จะโทษเราไม่ได้นะคะเพร <c oughs> าะว่าทุกคนเป็นหน้าที่ต้องทําหน้าที่ของตัวเองคือเราเราพยายามที่จะ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านผูชางสมกลิศท่านก็อยากจะเยียวยาให้ทุกคนที่เดือดร้อนที่มีปัญหาท่านต้องตรวจตัวท่านก่อนต้องตรวจสอบบัญชีของท่านปูกร้อมเทหรือยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะครเราเดี๋ยวพายจะโอนแล้วโอนไม่ได้สุดน้ายก็ไม่ปลูกร้อมเทค่ะคนใหยไม่ปลูกร้อมเทครับครับะมะตาตราสาาเรามีตัวเลขชัดเจนสาหรับผู้ประกันตนมาตรา4ี่สิเนี่ยเรายังไม่รู้ตัวเลขเลยเนี่ยอันนี้เรารับไม่จํากัดจํานวนใช่ไหมครับค่ะคืออย่างนี้ค่ะถ้ามาตราสี่ศูนเนี่ย ที่เราโอนวันนี้นะคะเราจะโอนยี่สิบสี่ยี่ิบห้ายี่สิบกเนี่ยเราจะโอนรวมกันที่เป็นที่มีสถานะ A แล้วก็คืออ่าถ้าถ้าวันที่สิบวันที่สิบสามไปสามอ่ิบสามจังหวัดถ้าเป็น A วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎา,าคมนะคะจ่ายเงินไายในวันสิบสิบสิบสิงหาเราก็จะโอนตามลังตามเลขเลขบัตรประชาชนน้อยถึงหวะมากแล้วก็สิบหกจังหวัดถ้าเป็น A วันที่ ก็เป็นเอมาก่อนหน้านี้แล้วครับนี่คะเราก็เลยเปลี่ยนแผนที่แรกน่ะก็มีจิกตอบบอกว่าอา่าทำไมหึงห้าสิบหกให้ข้อมูลไม่ตรงกับโฆษกสำนักงานประกันสังคมเราบอกว่าเอา้าเรามีการเปลี่ยนแผนพระรัฐมนตีก็มีนโยบายบอกว่าอันไหนที่จ่ายได้ให้ที่ายค่ะเราก็รีบอาจกวาดข้อมูลที่อันไหนที่เป็นผู้ประกันตนอยู่แล้วให้รีบมาจ่ายในสามวันนี้ให้หมดแล้วส่วนที่ขึ้นทะเบียนใหม่วันที่สี่ถึงวันที่ยี่สิบสิงหาเนี่ยก็ค่อยว่ากัน หนึ่งไก่อีกรอบหนึ่งที่ว่าให้เขาสมัครให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงกว่าทานข้อมูลมาครัซึ่นงะนะคะอาจจะคนสมัครใหม่ภายในวันที่4ี่เนี่ยถึืปัจจุบันนี่อาจจะตรวจเช็คไม่ได้บอกสมัครแล้วต่ไม่ชําระเงินอันนี้ไม่ต้องตกใจถ้าท่านชาระเงินแล้วท่านไม่ต้องตกใจท่านมีสลิปอของ p a y m e t Eleven หรือมีสลิปของหน่วยบริการที่ท่านไปจ่ายเงินน่ะท่านเก็บไว้นะคะสามาตา อาจยืนยันกับเราได้เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่กว่าดข้อมูลของการชำระในในเคาน์เตอร์เซอร์วิสของแต่ละที่มาเพราะว่าประมวลผลจ่ายให้กลุ่มนี้ก่อนเพราะว่าข้อมูลเราเต็มมากตอนนี้นะคะเพราะเราต้องจ่ายอีกเจ็ดกรณีกรณีอื่นที่เราก็ต้องโอนค่าส่งข้อบ,บุตรค่าว่างงานค่าลอดค่าเสียชีวิตทุกอย่างโอนในระบบทั้งหมดเลยเพราะเราไม่จ่ายเงินสดค่ะที่เราต้องจัดคิวให้ได้ว่าจะต้องโอนวันนี้จะต้องโอนกี่เลขคอร์ดถึงจะทํางานคอมพิวเตอร์ โดได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าทางธนาคารเขาก็มีลิมิตเหมือนกันว่ากรารออโอนขอเพย์ได้วันละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย่ะครับเพราะฉะนั้นคุณสมัครคุณจ่ายครบนะฮะได้สิทธิ์แล้วไม่ต้องห่วงว่าคุณจะไม่ด้รับเงินเยียวยานะฮะรอเท่านั้นเองในเย็นกนิดสำหรับคนที่สม,มัครใหม่ในอ่าสิบเก้าจังหวัดสีแดงที่สมัครใหม่นะคะจะเย็นงนี้เพราะที่มาทีหลังนะที่เขาจ่อนก็ให้เขาได้ก่อนเพราะว่าเขาสมาัครเขาเป็นผู้ปาาระกันตนมานานแล้วแล้วเขาจ่ายเงินสม่ำเสมอหรือเขาจัดใจ อ่าฟันร้อนหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่ามาตราสิทธิเนี่ยสมัครแล้วถ้าไม่ลาออกก็ยังเป็นคงเป็นผู้ประกันตนอยู่นะคะไม่ได้ตัดอะไรเลยนะคะจากแต่ถ้าเกินแต่เกิดสิทธ์ก็ต้องนับก่อนว่าท่านมีอ่าสมัครงทุกมาได้กี่เดือนอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ตัดสิทธิ์เหมือนมาตราสัารมาตราสังเกตค่ะครับครับชัดเจนครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับท่านโฆษกครับค่ะขอบคุณค่ะครับค่ะสวัสด ค่ะก็ตามที่ข้อมูลเนี่ยนะคะก็คือการจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยเขาก็จะจ่ายวันที่24-26สถึง26ินะสิงหาคมนะคือตอนแรกเนี่ยบอกว่า2 4ถึ เนี่ยจะจ่ายใน13จังหวัดแล้วก็27เจนี่ยจะจ่าย16จังหวัดแต่ตอนนี้เท่าที่ฟังมาสักครู่เนี่ยนะคะก็คือแม้ว่าจะอยู่ในจังหวัดที่เพิ่มเติมขึ้นมาภายหลังสีแดงเข้มภายหลังเนี่ยแต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นผู้ประกันตนมาตรา40สมัครอยู่ก่อนเดิมแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ ในลรดเดียวกันไปเลยใช่ครับแต่ถ้าคุณเป็นผู้สมัครใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัครใหม่ตั้งแต่วันที่4สิงหาจนถึง24สิงหาเนี่ยจะต้องรอลอตถัดไปตอนนี้ยังยังข้อมูลยังไม่ได้ดึงออกมาเพื่อที่จะเข้าระบบนะเขาจะจ่ายเป็นลอรๆไปครับจบไปแล้วนะคะกับเสียงสัมภาษณ์ของท่านโคศกสำนักงานประกันสังคมหลายๆท่านคงตอบคำถามข้อสงสัยได้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ